สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพรนะคะ วันนี้พรมาสัมภาษณ์ลูกค้าที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนของเราที่เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน แล้วก็เห็นผลได้ไวมากๆนะคะ หายจากอาการปวดข้อปวดเข่าแล้วก็หมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะ วันนี้เราไปพบกับลูกค้าที่ทานผลิตภัณฑ์ตัวจริงเสียงจริงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณพ่อ คุณพ่อมีชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อประเสริฐรัตนสิน
คุณพ่อประเสริฐรัตนสินนะคะ
อายุ61
อายุ 61 ปีแล้วคุณพ่อทำอาชีพอะไรคะ
ขับรถรับจ้างนี่แหละขับรถหกล้อรับจ้าง
อ๋อ ขับรถหกล้อรับจ้างนะคะ
แล้วก็พอเวลาเป็นหมอนรองกระดูกมาก็ไม่ได้ขับเลยเลิก
เลิกเลยเลิกนะคะ
เลย
ค่ะแล้วคุณพ่อเจอผลิตภัณฑ์ดีบูนของเราในช่องทางไหนคะ
ทาง ไลน์ทางเฟซแฟนเขาเล่น
อ๋อคุณแม่แฟนของคุณพ่อเล่นเฟซเล่นไลน์พ่อ
เฟซเล่นไลน์
เจอที่ว่าเคสเหมือนพ่อพ่อก็เลยลองสั่งมาทานนะคะ
ก็ลอง
ค่ะแล้วก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ดีบูนของเราพ่อมีอาการปวดแบบไหนพ่อช่วยเล่านิดนึงค่ะ
โอ้มันตึงขาเดินไม่ได้เลยปวดขาปวดหลัง
หลังสะโพกร้าวลงตามขา
เราจะเข้าห้องน้ำก็เข้าไม่ได้อย่างเงี้ย
ค่ะ
นอนก็นอนไม่ได้
มันถึงขั้นว่าชาไหมพ่อชา
ชาที่ขาเนี่ยใต้ขาพับเนี่ยชาหมด หลังเหลืองปวดหมด
มีชา มีอ่อนแรงเดินหรือยืนนานไม่ได้รู้สึกเมื่อยใช่ไหมคะ
ไม่ได้เลยขับรถก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้
ค่ะ พ่อเป็นแบบนี้มานานหรือยังคะ
ไอตอนนั้นนะมันเป็นปีแหละแต่เนี่ยมันไม่ออกอาการ
อ๋อ
พออายุมากมันเพิ่งจะออกอาการแบบ
มันเพิ่งจะเริ่มแบบทนไม่ไหวใช่ไหมคะแต่ตอนนั้นมันทนได้
ตึง ใช่มันทนไม่ไหว ทนได้อยู่
ค่ะแล้วหลังจากทานผลิตภัณฑ์ดีบูนของเราแล้วรู้สึกว่าเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนในแบบไหนบ้างช่วยเล่านิดนึงค่ะ
คลายเส้นคลายเดินค่อยเดินได้ค่อยยังชั่ว
เส้นมันคลาย
แต่ตอนที่ไม่กินนะเดินไม่ได้เลย
ตอนนั้นเดินไม่ได้เลย
เดินไม่ได้
รู้สึกบอกว่านอนไม่หลับใช่ไหมพ่อ
นอนไม่หลับเลยแหละ
นอนไม่ได้เลยคุณแม่ต้องมาช่วยจับช่วยบีบช่วยนวดให้ใช่ไหมพ่อ
นอนไม่ได้ต้อง ใช่ใช่ใช่เดินไม่ได้ปวด
ค่ะ เห็นบอกว่ากำลังจะเข้าเคสผ่าตัด
หมอนัดผ่าวันที่22 23 กันยา
22 23 กันยาที่จะมานะคะ
ที่ผ่านไปนี่แหละ
ที่ผ่านมาเนาะ
ก็เลยมากินไอ้เจ้านี้เข้าไป
ก็เลย ตัดสินใจทดลองผลิตภัณฑ์ดีบูนของเรานะคะ
ทดลองซื้อมากิน
ค่ะแล้วพ่อทานไปกี่กล่องแล้วรู้สึกเห็นผล
ประมาณ 3-4 ซองนี่แหละมันก็ค่อยยังชั่วตอนนั้นน่ะ
โอ้ยสุดยอดมากๆนะคะเริ่มทานประมาณซองที่3ซองที่4ก็รู้สึกว่าถึงความเปลี่ยนแปลงนะคะ
3-4 ซอง แต่มันก็ ไม่ตึงขาไม่แน่น
อาการปวดลดลงให้เห็นได้ชัดเจนนะคะเส้นเอ็นที่ตึงๆก็รู้สึกว่ามันคลายตัวนะคะ
ลดลงให้เห็นเลย ใช่ แล้วมาก็กินมาตลอดเลย
ค่ะ โอ้ทานมาแล้วก็ทานต่อเนื่องมาโดยตลอดนะคะพ่อคะอยากถามว่าพ่อรู้สึกว่าผลิตภัณฑ์เนี้ยมันแพงมันคุ้มค่าคุ้มราคากับที่พ่อจ่ายไปไหม
ต่อเนื่องมาตลอด ไอตอนที่แรกยังไม่ได้ลองกินน่ะก็ว่ามันแพง
จ้ะ จ้ะ
ใช่ไหมพอกินไปแล้วมันก็ไม่แพงนะ
ไม่แพงนะคะ
ถ้าคนไม่เป็นไม่รู้
โอ้คนไม่เป็นไม่รู้สุดยอดเลยนะคะ
ใช่คนไม่เป็นไม่รู้หรอก
มันแพงแต่ว่ารู้สึกว่าที่จ่ายไปมันคุ้มค่าคุ้มราคา
มันคุ้ม มันคุ้มค่าคุ้มดีกว่าเป็นไปผ่า
จ้ะ ถ้าพ่อเจอคนที่เป็นลักษณะเดียวกันกับพ่อเนี่ยเป็นหมอนรองกระดูกพ่อจะแนะนำเขายังไงพ่อช่วยแนะนำ
ก็บอกเขาว่าเนี่ยกินเนี่ยดีนี่ก็เป็นมาแล้ว แต่เขาว่าแพงก็เดี๋ยวจะทำบุญให้ ลองไปกินดูก่อน
อ๋อ ที่พ่อสั่งไปบ่อยๆเนี่ยคือพ่อสั่งไปทำบุญนะคะ
ใช่ ใช่ให้เขาทำให้ลองกินดู
คือแนะนำแล้วก็คือสั่งซื้อให้เลยให้ไปลองทานเลยใช่ไหมพ่อ
ใช่ใช่ลองทานดูอะ
ค่ะแล้วคนที่พ่อให้เขาไปทานอ่ะเป็นยังไงบ้างเขาเห็นผลลัพธ์แบบไหนบ้าง
เขาก็บอกว่าดีแต่นี่ว่าคน ไม่ค่อยมีตังค์พูดกันว่าไม่ค่อยมีตังค์ก็
อ๋อ
สองจิตสองใจ
ไม่กล้าทาน
ไม่กล้าทานเดี๋ยวพอซื้อให้จะซื้อให้เขาไปทานใช่
ซื้อให้เลยนะคะ คือพ่อเห็นว่า พ่อหายจากความทรมานแล้วเนี่ยพ่อก็เลยคิดว่าเขาก็คือจะไปต้องเป็นเหมือนพ่อนะมันต้องทรมานอยู่แล้วนะพ่อ
ใช่มันก็ต้องทรมานนั่นแหละ
พอเขาไม่มีตังค์ซื้อพ่อก็คือซื้อให้ทำบุญเลย
ซื้อให้เขา ซื้อให้เขาทำบุญให้เขา
นะคะ อยากให้เขาหายนะคะ
ให้เขาหาย
สุดยอดเลยนะคะกับผลลัพธ์ผลิตภัณฑ์ดีบูนของเรานะคะ คุณพ่อช่วยบอกกับท่านผู้ชมที่ชมอยู่นิดนึงนะคะถ้าเพราะว่ากลัวเขาจะคิดว่าพ่อเป็นหน้าม้าหรือว่าว่าจ้างมาหรือเปล่า
เอาไอ้นี่ไม่เคยเป็นหน้าม้าไม่เคยใครมาว่าจ้างเลยนี่โดนกับตัวเองอ่ะแต่คนไม่เป็นไม่รู้สึกนะว่าหมอนรองกระดูกเนี่ยมันเป็นยังไง
มันทรมาน
มันปวดมันทรมานจะเข้าห้องน้ำก็เข้าไม่ได้จะเดินก็เดินไม่ได้
นอนไม่ได้ ค่ะ
นี่เรากินนี่มาแล้วค่อยยังชั่ว
พ่อ ใช่นะคะก็คือคุณพ่ออยู่ในขั้นถึงว่าแบบช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วก็คือนอนแล้วนะคะ
นอน
ไป
นอนอย่างเดียวเลยแหละ
นอน จากปกติคุณพ่อบอกว่าหุ่นไม่ใช่หุ่นนี้นะคะคือน้ำหนักตัวเป็นคนตัวอ้วนกว่านี้แต่ช่วงที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นเยอะๆเนี่ยเป็นหนักเนี่ยก็คือ ไม่อยากจะทานข้าวนะคะทานไม่ลง
ใช่ทานไม่ลงแล้วมันปวด
มันปวดนะคะนอนทรมานนะคะแต่ตอนนี้
จะขึ้นนั่งขึ้นไม่ได้เลย
ก็คือเดินเหินได้สะดวกไปไหนมาไหนได้คล่องนะคะ
เดินได้สบายเลยขับรถได้อะไรได้หมด
ทำงานได้แล้วนะคะช่วยเหลือตัวเองอะไรได้หมดแล้วเนาะ
ได้หมดได้หมดทุกอย่าง
สุดยอดมากๆเลยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีบูนของเราที่ว่าเห็นผลลัพธ์ได้ชัดเจนแล้วก็ไวมากๆสำหรับผู้ที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าหมอนรองกระดูกทับเส้นนิ้วล็อกนิ้วชานะคะชาปลายมือปลายเท้าสนใจผลิตภัณฑ์ดีบูนของเรานะคะโทรติดต่อเบอร์โทรที่โชว์ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้พรก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะแล้วก็เป็นการเหมือนกับบอกบุญให้คนที่ปัญหาเดียวกันได้มาลองทานผลิตภัณฑ์ดีบูนให้ผลิตภัณฑ์ดีบูนของเราเป็นตัวเลือกอีกทางช่องทางหนึ่งนะคะขอบคุณคุณพ่อมากๆค่ะขอบคุณค่ะ